พี่ทีม ต้องบอกพี่แล้วไง ถ้าพี่เอาเงินไปให้แม่พี่เนี่ยเราหย่ากันนะ
ตอง ให้พี่เอาเงินเนี้ยไปเถอะนะ พี่ต้องเอามันไปช่วยชีวิตจริงๆอะ
นี่พี่จะกล้ามาเถียงตองแบบนี้อีกเหรอคะ ฮะ
นี่ตอง แกจะทำอะไรอ่ะ แกบ้าไปแล้วเหรอแกลงมือลงไม้กับทีมทำไม
เรื่องนี้ป้าไม่ต้องยุ่งหรอกค่ะป้าไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วย ป้ากลับไปเถอะนะคะ
นี่ตอง แกกล้าขึ้นเสียงกับป้าเหรอและเรื่องวันเนี้ยฉันไม่ปล่อยผ่านไปแน่ ไหนไหนลองบอกฉันมาสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
ป้าคะพี่ทีมเขาจะเอาเงินเก็บของเราน่ะไปแล้วก็เอาไปทั้งหมดบ้านเลยค่ะป้า
ทีม จะเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้ไปทำอะไรอะลูก
คือผม
ทีมไม่ต้องกลัวนะลูกทีมบอกป้ามาเลยเดี๋ยวป้าจะช่วยทีมเอง
คือ ได้ครับคุณหมอเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเอาเงินไปเดี๋ยวนี้เลยครับยังไงแม่ผมก็ต้องปลอดภัย ครับ
พี่ทีม นี่พี่จะไปไหนอะคะ แล้วนี่พี่เอาเงินออกมาด้วยทำไม นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่จะขโมยเงินเราอะพี่จะเอาเงินไปทำอะไรคะพี่บอกตองมาเลย
ตองฟังพี่ก่อนนะ แม่ของพี่ป่วย พี่ต้องเอาเงินก้อนนี้ไปรักษาแม่
ไม่ได้นะนี่เป็นเงินเก็บของเราทั้งสองคนเลยนะพี่จะเอาไปให้แม่พี่ใช้คนเดียวแบบนี้ได้ยังไงอะตองไม่ยอม
ตองไอ้เงินก้อนนี้มันสำคัญกับพี่มากเลยนะ ถ้าพี่ไม่มีเงินก้อนนี้แม่พี่อาจจะไม่รอดก็ได้อะ พี่ขอแล้วนะตอง
พี่ทีมมาคุยกับตองให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ทีม
ก็นี่แหละครับ ผมจะเอาเงินก้อนนี้ไปรักษาแม่ผม แต่ตองไม่ยอมให้ผมเอาไป
ตอง แม่ของทีมเขาป่วยเขาก็แค่จะเอาเงินไปรักษาแม่เขาเขาผิดตรงไหน แกมีสิทธิ์อะไรไปกวางเขา
ก็ใช่ไงคะป้า เขาจะเอาไปรักษาแม่เขาแม่เขานะคะไม่ใช่แม่ตองแล้วทำไมเขามีสิทธิ์อะไรอะคะที่จะมาเอาเงินเก็บของตองไปให้แม่เขาแบบเนี้ยมันไม่ได้หรอกค่ะป้า ป้าตบตองทำไมคะ
แกนี่มันเป็นคนสารเลวจริงๆแกยังเป็นคนอยู่ไหม
ตั้งแต่เด็กจนโตป้าไม่เคยตบตองไม่เคยตีตองแบบนี้เลยนะคะ
เพราะที่ฉันตบแกเนี่ยเพราะฉันอยากให้แกรู้แกมันไม่รู้จักบุญคุณคน
ไม่รู้จักบุญคุณคนตรงไหนคะป้า
แกลืมคำสั่งสอนของแม่แกกับป้าหมดไปแล้วหรือไง เคารพครู เคารพผู้ใหญ่ รักเด็ก ความกตัญญูต่อพ่อแม่แกไม่มีเลยสักข้อ
ทำไมอะคะ ก็นั่นมันแม่เขานะคะ เขาจะเอาเงินไปช่วยแม่เขา ขนาดพี่ชายพี่สาวเขาอะยังไม่เห็นมีใครช่วยสักคนเลย ทำไมจะต้องเป็นตองที่เอาเงินไปช่วยเขาคนเดียวด้วยอะ
เพราะอะไรอะเหรอ เพราะแกแต่งงานกับเขาแล้วไง แกก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวของเขาแล้ว พ่อแม่ของทีม เขาก็เหมือนพ่อแม่ของแก พ่อแม่ของทีมเขาเลี้ยงทีมมาจนโต เขาลำบากมากขนาดไหนว่าจะเลี้ยงทีมโตขึ้นมาได้ ทีมยังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเขาเลย และเขาก็มาแต่งงานกับแก มันผิดเหรอ ที่ทีมเขาจะกตัญญูตั้งแต่ทีมแต่งงานกับแกมา เขาประหยัด เขาอดทน เขาขยันแค่ไหน ทำงานหนักเพื่อครอบครัว เขาลำบากขนาดไหน ป้าคนเนี้ยก็มองเห็นหมด แม่แกกับฉันก็อายุมากแล้ว จะอยู่กับแกได้นานขนาดไหน คนที่อยู่กับแกตลอดชีวิต มันคือทีมต่างหาก
ทำไมป้าต้องพูดแบบนี้ด้วยคะ ตอนนี้แม่กับป้าก็ยังแข็งแรงกันดีอยู่ไม่ใช่เหรอคะ จะพูดแบบนี้ทำไมอะ
ตองลูก ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้ก็ตายได้นะลูก ชีวิตอ่ะมันไม่มีอะไรที่อยู่ค้ำฟ้านะลูก การกตัญญูไม่ได้แค่คุณธรรม แต่มันยังเป็นหน้าที่ของลูกๆทุกคน ในเมื่อพี่ชายกับพี่สาวเขาไม่ช่วย การที่เราเป็นลูก มันคือหน้าที่ของเรา เราก็ต้องช่วยเพื่อทดแทนบุญคุณนะลูก
ผมขอบคุณป้ามากเลยนะครับ จริงๆ ตอนที่แม่ผมเข้าโรงพยาบาลรอบก่อนนะ พี่ชายพี่สาวผมอะ เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปแล้ว แต่ผมไม่เคยรู้เรื่องนั้นเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ย พี่ชายผมก็ตกงาน พี่สาวผมก็เพิ่งผ่าตัด พวกเขาสองคนน่ะ ไม่มีเงินเก็บเลยครับ
ไงล่ะตอง แกฟังแล้ว แกไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอ
ทำไมพี่ถึงไม่บอกตองตั้งแต่ตอนแรกล่ะ
ก็ตองไม่เปิดโอกาสให้พี่พูดเลยนี่ แต่ พี่ชายพี่สาวพี่บอกนะ ว่ารอบเนี้ยให้พวกเราจ่ายไปก่อน แล้วเดือนหน้าเนี่ย ถ้าเขามีเมื่อไหร่ เขาจะทยอยคืนให้พวกเรา
ทยอยอะไรกันอีกล่ะลูก ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน เงินเนี้ยเราออกหมดเลย
ใช่ค่ะ เงินเนี้ยเราจะเป็นคนออกเองทั้งหมดเลย งั้น เรารีบเอาเงินไปให้เขาที่โรงพยาบาลกันดีกว่าไหมคะ
เดี๋ยวก่อนลูก ทีม ในบาทเนี้ยมันมีเงินอยู่100,000นะลูก ทีมเอาเงินในบาทเนี้ยไปรักษาแม่ทีมนะ แล้วถ้าค่าใช้จ่ายมันไม่พอยังไง ทีมมาบอกป้าได้เลยนะลูก แล้วเดี๋ยวป้าจะหาเพิ่มให้ เอาไปสิลูก
ผมขอบคุณป้ามากเลยนะครับ
จะขอบคุณอะไรกันล่ะลูก เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันไม่ต้องแบ่งแยกอะไร ตอง เราไปเยี่ยมแม่ทีมที่โรงพยาบาลกันเถอะ
ผมสัญญาเลยนะครับ ว่าผมจะรีบเอาเงินเนี้ยไปให้โรงพยาบาลเลย และผมก็จะไม่ลืมครับ ว่าครอบครัวพวกเราอะ รักกันแค่ไหน
งั้นเดี๋ยวตองไปด้วยนะคะ ตองอยากจะไปเยี่ยมแม่พี่อ่ะ พี่ทีม ตองขอโทษนะคะ ที่ ตองไม่ได้เข้าใจพี่ตั้งแต่แรก แล้วตองก็ทำตัวแบบนี้ตองขอโทษจริงๆค่ะ
ดีมากตอง เนี่ยแหละหลานสาวป้า เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถึงจะเรียกว่าครอบครัวนะลูก
ต่อไปเนี้ย เราจะช่วยกันดูแลแม่ของพี่ให้ดีที่สุดนะคะ
พี่ขอบคุณตองมากนะ ที่เข้าใจพี่อะ
ป้าภูมิใจในพวกแกสองคนมากเลยนะลูก งั้นเราก็ไปเยี่ยมแม่ทีมที่โรงพยาบาลกันเถอะ ไป
ไปครับ
คำว่าครอบครัวที่แท้จริง จะไม่มีคำว่าแบ่งแยกหรือของเธอของฉัน